เอา มานอนหยังอยู่นี่ นอนหยัง
นอนเฝ้าเห็ดแล้วเนาะ
ใส่เห็ด
โอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งเอาโลด ขี้คร้านเก็บแล้วขึ้นมาเมื่อย มีผู้ใดมาแย่ง เกิดเตรียมอยู่ นั่งเซามีแฮงจักหน่อยก่อนเมื่อย ให้มันขึ้นอีกกว่านี้อีกหน่อยก่อนให้มันใหญ่กว่านี้อีกหน่อยก่อน เตรียมอยู่เบิ่งเอาโลดขี้คร้านเก็บแล้ว ขึ้นมาพ้อหมู่ขี้คร้านเก็บเลย นอนเซามีแฮงจักหน่อยก่อน เออ โอ้ อ่ะมาเก็บให้เบิ่งพี่น้อง คุณนะอุ้ยขึ้นมาแล้วก็ขี้คร้านไหม มาพ้อแบบ ขึ้นอู้ตอนซ้อนนี่พี่น้อง ไม่มีผู้ใดมาแย่งเลยเอาเอาดอกนี้ก่อนนี่เห็นบ่นี่กีกีนี่ อืม คุณนะเบิ่งจังได อืมได้ดอกได้ก็หอมพี่น้องเอ้ยเอาอันนี้ดอกบานครับโอ้ยเกือบมันจะเป็นเน่าทิ้ง โอ
เอาอยู่บ่ให้มันเน่าโลด
้ อืม
เป็นเชื้อโลด
เอาไปไม่สิเน่าโอ้
อืม
เน่าทิ้งหมดเลยพี่น้อง
เอาบ่เป็นหยัง
เอาดอกนี้ได้อยู่เลยดอกนี้แข็งอยู่อันนี้มันนิ่มครับนิ่มอืมโอ้เสียดายครับอืม เห็นเป็นเชี่ยครับ อืม อันนี้ก็ดอกนี้ได้อยู่เนี่ยเอาเพียพี่น้องนี่อันนี้กำลังงามเลยนี่ โอ้ยแต่อ่อนซ่อนครับ ผู้ใดบ่เคยเข้าป่าหาเห็ดเนี่ยมาพ้อจังซี่เนี่ยโอ้ยคือสิอ่อนซ่อนเนาะ คันคนมักกินก็มักเด้ แต่มักกินซื่อแต่บ่มักหาครับแต่คนมักหาเด้บ่ค่อยมักบ่ค่อยกินครับ คุณน่ะโอ้ยคานเอาก่อนบัด เมื่อยพี่น้องย่างขึ้นเขามามันก็เมื่อยแล้ว มาพ้อเห็ดนี่เซาเมื่อยเด้ คือแบบมาพ้อแล้วมันแบบโอ้ยจากที่มีเมื่อยมาดอกนี้ อืม เน่าบ่ได้เฮ้ยคือแข็งอยู่มีเนี่ยซับจริง เอาบ่เป็นหยังให้มันเป็นเชื้อครับเฮาเลือกเอาได้เห็นบ่นี่มันมีหลายให้เฮาเลือก อืมงามๆครับ กำลังตูมกำลังงามพี่น้องโอ้ย หอม อืมคุณน่ะอีกเห็นบ่ อู้ เปีย อืม อาญาอยู่เปียเปียมันหลีขึ้นเปียโอ้ย เบิ่งเบิ่งที่ไหนพี่น้องเปียเปียไปมันดันดินขึ้นเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ นี่ดันขี้ดินขึ้นเห็นบ่นี่ดันหินขึ้นโอ้มันดันหินขึ้นเลยนี่ เบิ่งกัน อึ๊บ งับขึ้นปุ๊ดปุ๊ด โอ้ดันดินขึ้นแตกมูลเบิดอาญาเลยพี่น้องมันบ่งามเอา ตัดเลือกเอาตัวดอกงามๆนี่ล่ะเปียโอ้ ซ้ำสิกินพี่น้องเอ้ยเห็ดไข่ซื่อๆนี่เข้าป่ามากก็ได้ดูแหละ หอมหอม เปียทั้งเทิงก็มีอีกเด้อมาเบิ่ง โอ้เปีย ดอกนี้ขึ้นยุ่นเนี่ยทั้งซอกซอกหินเลย นี่ มาเบิ่ง ขึ้นอยู่เบิ่งซอกหินเลยว่ะเปียอ๊าดกำลังงามพี่น้องเบิ่งดอกนี้ครับ อันนี้เน่าป่ะนี่ ให้เบิ่งก่อนเพียเบิ่งที่ไหนพี่น้องเบิ่งขามที่ล่ะ เห็นบ่ ถ้ามันเน่ามันเน่าบ่าวโจ้ก็สิบ่เอาครับขยำขยำไว้ แล้วก็ปล่อยเฮ็ดปุ๋ยครับนี่ ปีหน้ามาเอาใหม่ครับเบิ่งอีกพุ่นพุ่นพุ่น มันต้องแม่นน้อยๆนี่นี่ขึ้นมานี่ มาพ้อหมู่มันก็เป็นคือจังเห็ดปวกกันล่ะพี่น้อง ออกเป็นหมู่คือกันครับเห็ดไข่หมู่นี่เห็ดไข่หน้าเหล่ครับ นี่เห็นบ่ ออกคือทั้งเขาออกเป็นหมู่จังซี่เลย หอมเหมือนกันครับ อืมได้ดอกได้ก็หอม อันนี้
หุ่นดอกนึง
เนี่ยอืม เอาอันนี้
บ่แม่นหุ่นดอก
ตึ๊บ อันนี้มันเน่านี่มันเน่าบ่าวโจ้ขยำทิ้งมันเน่านี่ครับปล่อยเห็ดเชื้อ เดี๋ยวเดี๋ยว อืมไอ้เน่าป่ะนี่ อันนี้ก็เน่าครับพี่น้องเน่าขยำทิ้งเลยเห็ดเชื้อครับ อันนี้ก่อน ปึ๊บ ดอกนี้เน่าป่ะ ดอกนี้ได้อยู่ครับพี่น้องได้อยู่ อืม นะ
หุ่นข้างหลังโอ้
นี่ข้างใต้นี่
เออน้ำกองหัวมันที่นี่
เออ
<laughs> น้ำ
เออเออเออน้ำน้ำ เออคือบ่ เน่าบ่ดอกนี่
หุ่นหุ่น
โอ้ดอกนี้เน่าครับพี่น้องขยำทิ้งมันเน่า
เดี๋ยว
อืมไปไปเบิ่งน้ำพุ่นพุ่นดอกนี้ไงพุ่น
โอ้ หุ่นดอกนี้หุ่น
ไป
ดอกจุ่มหุ่น
ดอกตูม
โคโมอยู่หุ่น
ไหนล่ะ
บ่พูดน้ำพุ่นย่างตรงไปเอา ถ้าเห็นให้สิบบาทเห็นยัง
อู้เพียเพีย พี่น้อง อุ้ย เขียวอุ้มลุ่มเลยว่ะเงี้ยจูบนี่ไหม
เห็นบ่จุ่มเหมือนไง
โอ้ยได้สิบบาทละบาท
<laughs>
ไปอีกผุ่นผุ่นทั้งผุ่นครับพี่น้อง มาผุ่นอ่ะ
พี่พี่
มันออกคือมันสิออกแบบ ใกล้ๆเคียงกันเนี่ยประมาณสามเมตรสี่เมตรมันสิออกเป็นปลาเลยครับ
อันนั้นเฒ่าแล้ว
นี่ครับดอกนี้เทานี่เห็นมั้ย นี่ ดอกแดเทาบ่เอาครับขยำทิ้งสิเลยนี่ให้มันเป็นเชื้อ ปีหน้ามาเอาไหมครับทั้งผุ่น นี่นะ ได้เขาปลามันก็ได้มีความสุขสิเลยพี่น้องเอ้ยอยากเมื่อยมาพอเฮ็ดมันก็เศร้าเมื่อยครับ เออน้ำไปเพราะน้ำ
โอ้ย
เฮียมาเลย
เบิ่งเบิ่งพาเฮามาบุกน้ำบัดที่นี่ โอ้
เห็นว่านี่ อันนี้เน่าทิ้งเออโอ้ยมีขิงกือนี่ขิงกือ
มาพอ มาพอซาโพดเนาะ
นี่พอซาโพด
หุ่นดอกหุ่นเอาบ่บ่เอาดอก
เอา เน่าเปียดอกเปียพี่น้อง เห็นปะ กำลังงามเลย นี่แหละ อืม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง นี่ครับ โอ้ดอกนี่ไหม หอมหอมพี่น้องนี่แหละเห็ดไข่ที่ ของแซ่บที่หลายคนบ่ฮู้จักครับส่วนมากคนภาคกลางนี่เพิ่นสิบ่ค่อยกินครับแต่ว่าคนอีสานบ้านเฮานี่ไปพ้ออยู่ไสก็เก็บมาป่นเก็บมาแกง นะครับแซ่บๆนี่ครับเนาะป่นใส่ผักอีตู่ใส่โอ้ยบ่แม่น ป่นใส่หัวหอมแซ่บๆนะครับเนาะส่วนนั่นตุ่มๆจังซี่เนี่ยพี่น้อง แกงนะครับเด้อนี่แหละแกงแซ่บซ้ำเห็ดปวกเลยครับนี่ยำปุดๆๆเลย อ่ะไป พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องมื้อนี้ไก่เต็มตาแล้วไปยังอีกจักหน่อยครับ เต็มตานี่ก็พอละกลับบ้านมื้อนี้เอาส่ำนี้พอพอได้อยู่ได้กินไป